สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ โอเคมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของเดนนิสเจมส์นะฮะ หลังจากที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำประตูได้ด้วย ในเกมที่แมนยูพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็จบกันไป เก้า ประตูต่อศูนย์ซึ่งเดนนิสเจมส์ทำประตูปิดกล่องนะครับเดนนิสเจมส์เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมนะครับในเรื่องของการกระตุ้นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นกัปตันทีมแล้วก็โอเลกุนนาร์โซชาซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ย คือหลังจากหมดครึ่งแรกแล้วก็เดนนิสเจมส์ลงมาครึ่งหลังเนี่ย ก่อนที่จะลงเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการกระตุ้นครับถึงแม้ว่าเราจะนำแล้วครึ่งแรก สี่ศูนย์ นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยครึ่งหลังลงไปเล่นแล้วเราก็ห้ามประมาทแล้วก็เร่งเครื่องขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางแม็กวายแล้วก็โอเล่เนี่ยบอกมากำชับมานะครับว่า สี่ศูนย์ ไม่พอครับยิงอีกยิงอีกถ้ามีโอกาสยิงก็ทำประตูให้เยอะขึ้นกว่านี้เพราะว่าการทำประตูเยอะมันก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจ ในเกมถัดไปอีกด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่เดนเนเจมให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับแล้วก็ผลออกมาก็คือมีประตูเพิ่มหลังจาก พักครึ่งแรกแล้วก็ลงมาเล่นนะครับก็จบเกมภาพรวมเนี่ยทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเรายิงกระหน่ำเลยนะครับในเกมนัดนี้นะนี่คือ เบื้องหลังนะครับที่เดนเนเจมบอกมานะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับภาวะผู้นำชัดเจนครับเกี่ยวกับสกอตต์แม็กโทมินีฮะซึ่งสื่ออังกฤษเนี่ยนะครับได้มีการจับภาพนะครับหลังจากที่เดนเนเจมเนี่ยยิงประตูปิดกล่องเข้าไปครับก็ วิ่งไปดีใจตามระเบียบนั่นแหละนะครับแต่ว่ามีนักเตะหนึ่งคนนะครับที่มีการชี้บอกครับว่าให้ไปเอาลูกบอลมาแล้วก็มาเล่นต่อแล้วก็บวกสกอร์เพิ่มเติมกันเข้าไปนะครับจากเก้าประตูเป็นสิบประตูให้ได้ทำนองนั้นแล้วก็มากกว่านี้เมื่อมีโอกาสนั่นก็คือสกอตต์แม็กโทมินีครับ แม็กโทมินีครับตามภาพเลยฮะคือเดนเนเจมยิงเข้าไปแล้วครับแต่ว่าเดนเนเจมเนี่ยวิ่งไปดีใจแต่แม็กโทมินีชี้ไปที่บอลนะครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเอาบอลมาก่อนมาเล่นแล้วก็ยิงประตูเพิ่มขึ้นอีกนะครับนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยกล่าวชมหลังเกมเยอะมากๆนะครับในจังหวะนี้ครับถ้าใครยังไม่ได้ดูในจังหวะนี้ก็ไปหาดูตามโซเชียลกันได้นะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมดแหละนะครับในเรื่องของการแคป ภาพแล้วก็วิดีโอมาให้เราได้รับชมกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวที่ต้องยกเครดิตให้กับโอเลกุนนาร์โซชาด้วยนะครับก็เป็นคนกระตุ้นเห็นว่าเขาเนี่ยนั่งบ่อยนั่งอยู่ข้างสนามบ่อยครั้งแต่ว่าเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ซามูเอล ลัคเคิร์ตนะครับนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะซึ่งนักข่าวเนี่ยเข้าไป ถ่ายเรื่องของข่าวหรือว่าถ่ายภาพได้นะครับในเกมการแข่งขันนะครับก็แล้วแต่สื่อนะแต่ว่า เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเข้าไปเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ซามูเอล ลัคเคิร์ตเนี่ยก็ที่ไปรับชมไปทำข่าวในสนามเนี่ยเขาก็บอกว่า คือในช่วงราวๆแปดสิบนาทีนาทีที่แปดสิบนะฮะเหลืออีกประมาณสักสิบนาทีเนี่ยโอเล่มีการตะโกนนะครับตะโกนกระตุ้นลูกทีมครับว่า หกประตูไม่พอครับเหลือสิบนาทีก็ต้องยิงอีกเราต้องการประตูมากกว่านี้นะครับนั่นคือคำที่โอเล่กระตุ้นลูกทีมตะโกนใส่ลูกทีมนะครับว่ายังไม่พอครับต้องเอาเยอะกว่านี้กระตุ้นแบบยิงแบบเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่านาทีมันจะเหลือน้อยก็ตามแล้วก็มีในเรื่องของการที่ยิงสกอร์ขาดไปแล้วแต่ว่าเราต้องเอาอีกนะครับนะนั่นก็คือสิ่งที่ซามูเอล ลัคเคิร์ตเปิดเผยมานะครับว่าโอเล่มีการ กระตุ้นลูกทีมข้างสนามด้วยนะครับในเกมดังกล่าวนะครับ แล้วก็เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันหน่อยนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับเปิดเผยในเรื่องของนักเตะที่มีการประเมินค่าตัวเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงซีซั่นนี้นะครับห้าอันดับเนี่ยมีใครบ้างครับก็มีบรูโน่ เฟอร์นันเดส เพิ่มขึ้นมานะครับคือตอนเนี้ย ค่าตัวของบรูโน่เนี่ยคาดกันว่าพุ่งขึ้นเป็นเก้าสิบล้านยูโรไปแล้วนะครับนะแล้วก็เอ่อทางอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอัสซูฟาตีนะครับพุ่งขึ้นไปเป็นแปดสิบล้านยูโรครับ ประเมินค่าตัวณปัจจุบันนะฮะต้องย้ำก่อนนะครับอันดับหนึ่งเป็นอัสซูฟาตินะครับของบาร์ซ่าอันดับสองเป็นบรูโน่อันดับสามเป็นเปรดี้ของบาร์ซ่า นะครับแล้วก็มีอัลฟอนโซเดวี่นะครับของบาเยิร์นนะครับอยู่อันดับสี่แล้วก็อันดับห้าเป็นมาร์กอสยอเรนเต้ของแอตมาดริดนะครับบรูโน่ติดหนึ่งในห้าด้วยที่มีการประเมินเรื่องของค่าตัวที่เพิ่มขึ้น มากที่สุดในช่วงซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเจมส์การ์เนอร์หลังจากที่มีการประกาศปล่อยยืมตัวนะครับแล้วก็แล้วก็ล่าสุดทางเจมส์การ์เนอร์เนี่ยก็ได้มีการลงประเดิมนัดแรกกับทาง Nottingham Forest เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งในเกมวันนี้ครับหลังจากจบเกมเขาก็ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนัดนี้อีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันมาจากผลงานที่โดดเด่นในเกมดังกล่าวนะครับถือว่าประเดิมได้สวยครับสำหรับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ครับจบซีซั่นในช่วงซีซั่นหน้าก็น่าจะได้เห็นกันอาจจะมีส่วนร่วมเพิ่มขึ้นกับทีมชุดแรกของแมนยูก็ได้เพราะว่าเรื่องของอายุเรื่องของประสบการณ์ก็น่าจะพอเหมาะพอเจาะแล้วนะครับณเวลานี้ฮะนะก็ต้องรอดูกันไปนะครับคือจะพูดไปแล้วในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยก็ยังการันตีอะไรมากไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า กองกลางของเราเนี่ยมันอัดแน่นกันเยอะมากนะครับถ้าเกิดไม่มีใครย้ายออกเนี่ยเจมส์การ์เนอร์ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของดราม่านะครับดราม่าในเกมที่เราพบกับเซาแธมป์ตันนะครับมันมีจังหวะที่ทางยานบาเดริกเนี่ยโดนใบแดงนะครับซึ่งตามรายงานจาก Daily Mail แล้วก็ Daily Express เนี่ยสื่อของอังกฤษนะครับได้มีการรายงานครับว่า เซาแธมป์ตันไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของไมค์ดีนผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวนะครับที่มีการตัดสินในเรื่องของการออฟไซด์หรือว่าล้ำหน้าในจังหวะที่เชอดัมเนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะครับในช่วงครึ่งหลังแล้วก็มีเรื่องของการแจกใบแดงใส่เบนนาเรกด้วยนะครับในนาทีที่แปดสิบหกที่ไปทำฟาวล์ใส่มาซิยาวนะฮะซึ่ง ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับหลังจากที่เบนนาเรกเนี่ยเดินกำลังที่จะเข้าอุโมงค์ห้องแต่งตัวเนี่ยนะครับมีการพูดออกมาบางอย่างครับว่ามาซิยาวเนี่ยบอกว่าไม่ใช่การฟาวล์เลยนะ คือมาซิยาวเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่การฟาวล์ขนาดคนโดนทำฟาวล์ก็ยังมองแบบนั้นนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยมองอีกแบบนะครับมองว่าเป็นการทำฟาวล์แล้วก็ถึงขั้นรุนแรงแล้วก็แจกใบแดงกันไปทีนี้เนี่ยมันก็ยิ่งเลวร้ายไปใหญ่ครับเนื่องจากว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยเตรียมที่จะทำเรื่องถึงสมาคมฟุตบอลอาชีพของอังกฤษนะครับหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล นะฮะเพื่อขอร้องให้ผู้ตัดสินคนนี้ก็คือไมค์ดีนเนี่ยไม่ต้องมาตัดสินในสนามนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ใบแดงแก่เบนนาริกอีกด้วยนะครับก็ถึงขั้นนี้กันเลยนะครับตามรายงานที่ออกมานะครับก็ เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแถมทั้งโอเล่เองนะครับโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องนี้นะซึ่งโอเล่ยังมองเลยนะครับว่า จังหวะของเบนนาริกเนี่ยไม่น่าจะถึงขั้นร้ายแรงขนาดนั้นนะครับในมุมมองของเขานะครับแล้วก็เขามีการพูดถึงในจังหวะของเดวิดลุยด้วยนะครับคือเดวิดลุยเนี่ยโอเล่เข้าไปถามผู้ตัดสินก่อนเกมนะครับแต่จังหวะ เบดริกเนี่ยเขาพูดหลังเกมว่าไม่ควรที่จะเป็น ใบแดงหรือว่ารุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าจังหวะของเดวิดลุยเนี่ยก็มีการ พูดคุยหรือว่าสอบถามผู้ตัดสินที่ตัดสินเกมเซาแธมป์ตันเนี่ยว่าสมควรเป็นใบแดงหรือเปล่าซึ่งก็นั่นแหละนะครับมันมีความคล้ายกันแล้วก็ไม่น่าจะถึงขั้นที่แบบตัดสินรุนแรงขนาดนั้นทำนองนั้นนะครับนะโอเล่ก็มองแบบนั้นด้วยนะครับว่ามันรุนแรงเกินไปไม่ควรที่จะเป็นใบแดงทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจครับก็ล่าสุดมีการรายงานจากกันโชเมกาโต้นะครับก็มีรายงานกันออกมาจากสื่ออิตาลีนะว่าตอนนี้แมนยูอาจจะโล่งใจไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามีข่าวล่าสุดว่าทางยูเวนตุสเนี่ยเตรียมเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไม่ได้ให้ความสนใจป็อกบาแล้วนะครับถ้าเกิดดีลป็อกบามันยากจนเกินไปพวกเขาก็เตรียมที่จะเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจฮัสซิม อาร์ โอ อาร์ นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางลียงแทนที่ป็อกบานะครับป็อกบาเนี่ยมันยากเพราะว่าแมนยูก็ไม่ยอมปล่อยถึงปล่อยก็ในราคาที่สูงมากๆด้วยนะครับ แถมทั้ง พี่ชายของป็อกบาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เปรยๆบางอย่างนะครับในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของทางป็อกบานะครับคือพี่ชายของป็อกบาเนี่ยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าถ้าเกิดแมนยูเนี่ยยังตัดสินใจเรื่องของอนาคตป็อกบาไม่ได้ต่อสัญญากับป็อกบาไม่ได้ก็อย่าเสี่ยงเลยนะครับถ้าปล่อยได้ก็รีบปล่อยไปซะดีกว่าเสียน้องชายของเขาไปแบบฟรีๆในช่วงหลังจากหมดสัญญาไปหรือว่าใกล้หมดสัญญาไปนะครับนั่นคือคำแนะนำของพี่ชายของป็อกบาด้วยแล้วก็มีการเปรยๆว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่คืบหน้านะทำนองนั้นนะครับก็ยังเป็นเรื่องราวที่หาคำตอบยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของปอป็อกบานะครับ ส่วนเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจดอนซานโชครับมีรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมันเนี่ยได้มีการ ให้ข้อมูลมาครับว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เริ่มที่จะ ตอบรับเกี่ยวกับการลดค่าธรรมเนียมค่าตัวของเจดอนซานโชแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งอาจจะลดลงมาจากร้อยกว่าล้านเนี่ยอาจจะสักประมาณ เก้าสิบแปดสิบ ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าการลดราคาลงมาเนี่ยซึ่งก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งแหละพอดอร์ทมุนด์ยอมลดค่าตัวมาแมนยูจะมีการพยายามเต็มที่อีกหรือเปล่าในดีลนี้ครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับก็นี่คือรายงานจากสปอร์ตวิวที่เล่นข่าวกันออกมานะก็ทำให้เรามีลุ้นเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าซัมเมอร์ก่อนเราก็พยายามแล้วแหละแต่ว่าราคามันก็สูงไปแต่ว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ดอร์ทมุนด์อาจจะมองว่า ถ้าเกิดตั้งในราคานี้แล้วก็โควิด สิบเก้า เนี่ยก็อาจจะขายไม่ออกนะครับหรือว่าปล่อยยากนะฮะนักเตะก็ไม่ได้ย้ายตามที่ต้องการสักทีนะครับก็ยอมลดแบบคนละครึ่งทางแล้วกันอาจจะลดไม่มากนะครับนะแต่ว่าก็ต้องรอดูอย่างที่ผมบอกครับรอดูทางแมนยูด้วยว่าเขาจะสู้เหมือนกับซัมเมอร์ที่ผ่านมาไหมนะครับ ส่วนในเรื่องของแม็กซ์อารอนกันหน่อยนะครับก็มีรายงานนะฮะออกมาจากร็อบดอสันนะครับนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น นะครับ มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวแบ็คขวารายใหม่แล้วก็เล็งไปที่แม็กซ์อารอนนะครับซึ่งเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งที่แมนยูต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่ง แน่นอนครับว่าแมนยูต้องการตัวที่จะเข้ามา rotation กับวันบิซาก้าเหมือนกับในกรณีของอเล็กเตลิสที่เข้ามา rotation กับลุคชอนั่นเองนะครับก็นี่คือรายงานที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับตำแหน่งแบ็คขวานะฮะก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับทางเปโด กอนคาเวสนะฮะซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของ Sporting Lisbon นะฮะณเวลานี้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบต่อเนื่องคลิปที่แล้วผมก็ให้ข้อมูลไปพอสมควรซึ่งคลิปนี้ครับมีการเคาะราคาค่าตัวออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยถ้าอยากได้แมนยูต้องทุ่มราคาค่าตัวนะครับหรือว่าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ได้นะครับ ก็ถือว่าในระดับที่ใกล้เคียงกับทางบรูโน่นะ ราคาขนาดนี้ครับ แล้วก็ผลงานดีครับ เป็นตำแหน่งที่คล้ายๆกับบรูโน่เลยนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์เชิงรุกด้านขวาก็ได้ มิดฟิลด์ตัวต่ำก็ได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะต้องการนำตัวมามีส่วนร่วมกับการร่วมเล่นของทางบรูโน่นะครับ หรือว่าเอามาแบ่งเบาภาระบรูโน่นะครับ ทำนองนั้นนะฮะ ในตำแหน่งการปั้นเกมนะครับนะ แล้วก็ปิดท้ายกันครับ เป็นเรื่องราวของเซโอรามอสครับ ล่าสุดเนี่ยกระแสย้ายทีมของรามอสที่เชื่อมโยงกับหลายๆทีมในลีกอังกฤษโดยเฉพาะแมนยูเนี่ย มีกระแสแรงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ล่าสุด เซร์คิโอรามอสเนี่ย ไปเพิ่มประเด็นร้อนแรงด้วยการถูกใจนะครับ โพสต์ของแฟนบอลคนหนึ่งที่ออกมาตำหนิเรอัล มาดริดนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติกับนักเตะภายในทีมที่ย่ำแย่นะครับ การไปกดถูกใจประมาณนั้นก็อาจจะส่อแววหรือเปล่าในเรื่องของการย้ายทีมของรามอสในช่วงซัมเมอร์อาจจะเป็นความจริงก็ได้ ซึ่งตอนนี้แมนยูมีข่าวแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ เป็นข่าวแบบอ้อมๆนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ